ครับเราก็กลับมาอีกครั้งนึงครับในหน่วยอาหารเรื่องของของกินคนเมืองนะครับซึ่งวันนี้นำเสนออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องห่อนึ่งไก่หรือคล้ายๆห่อหมกของภาคกลางแต่เราใช้แบบของภาคเหนือซึ่งอาหารประเภทนี้เราจะใช้ในงานประเพณีนะครับในงานบุญต่างๆส่วนใหญ่มากจะนิยมในการทำงานประเพณีมีห่อนึ่งไก่มีหลายแบบนะครับมีทั้งใช้แบบคั่วแคไก่หรือหน่อไม้แต่วันนี้เรานำเสนอแบบเหมือนกับว่าแกงวุ้นนะครับแกงวุ้นใส่ไก่แล้วก็มาห่อนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามวิธีการทำนะครับซึ่งวิธีทำไม่ยากเลยนะครับอ่าส่วนผสมของห่อนึ่งไก่นะครับได้แก่พริกแกงเหมือนครับเหมือนทั่วไปตะกี้นะครับแล้วก็มีเนื้อไก่นะครับผักชีฝรั่งหั่นฝอยใบมะกรูดวุ้นเส้นแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลเกลือนะครับเรามาสู่วิธีการทำเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราจะใส่น้ำมันลงในกระทะนะครับเปิดไฟให้พอประมาณและเราก็จะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ พอหอมแล้วเราจะตามด้วยเนื้อสัตว์นะครับไก่หรือหมูก็ได้นะครับที่เราจะทำ ปรุงรสนะครับตอนนี้เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ น้ำตาลทรายนะครับ และเกลือเล็กน้อยนะครับ ผัดให้เข้ากันจนหอมนะครับจนเนื้อสัตว์แบบเหมือนเข้าเนื้อกับพริกแกงก่อน พอผัดเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้พอท่วมเนื้อสัตว์นะครับ เราจนเนื้อสัตว์สุกนะครับ เมื่อเนื้อไก่กับพริกแกงเราครับเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็จะเติมวุ้นเส้นลงไปนะครับ ซึ่งเราวุ้นเส้นเราตรงเติมลงไปเนี่ยไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับแป๊บเดียวเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปนึ่งอยู่แล้วเราจะตามด้วยนะครับโรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอ ให้ แห้งนะครับให้มันงวดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาห่อด้วยใบตองนะครับ โดยจะใช้ใบตอง สองถึงสาม ชั้นนะครับในการที่รอง การห่ออาหารนะครับ นี่นะครับ เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำห่อนึ่งไก่ของเรานะครับที่ใส่วุ้นเส้นตรงนี้ เราจะใช้การห่อแบบห่อทรงเตี้ยนะครับ แล้วเราจะใช้ผ้าเตี่ยวคาดนะครับ ทัดด้วยไม้กัดนะครับ ตัดตกแต่งเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงาม นี่นะครับ เราก็จะได้ ห่อนึ่งไก่นะครับ เดี๋ยวเรานำไปนึ่ง นึ่งให้มันสุกจนใบตองเหลือง ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ห่อนึ่งไก่เราก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ว่าใบตองเหลืองทรงสวยนะครับ ซึ่งจะใช้ในส่วนใหญ่นะครับ จะใช้ในงานบุญงานประเพณีนะ เป็นการทำบุญต่างๆนะครับ ซึ่งห่อนึ่งเป็นวัฒนธรรมของภาคเหนือ เป็นการถนอมอาหารด้วยส่วนหนึ่ง เพราะสามารถรับประทานได้นาน โดยใช้การอุ่นของไอน้ำนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่อยู่ได้ทั่วไปส่วนใหญ่นะครับ ทำง่ายๆและไม่ยากนะครับ แค่แปลงประยุกต์มาจากอาหารนิดหนึ่งอย่าง แล้วมาเป็นอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งห่อนึ่งไก่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นเดียวกันครับผม